บอกกันทำไมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเท่าไร บอกกันทำไมให้รู้ว่าดีแค่ไหนก็ไม่ได้หัวใจ สวัสดีจ้า ตอนนี้นะจ๊ะก็พบกับ maxkung แม็กไซแม็กซึ่งแม็กซึ่งเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบ map ในตำนาน อุ้ย อีแค่เริ่มมีแววแล้ว เออ นั่นแหละ map ในตำนานเวอร์มึงแบบคิดถึงนะ I miss you มาก ประมาณนั้น feel นั้นเลย อุ้ยมีทางเลี้ยวเลี้ยวดิฝ่า อุ้ยไว้เจอเพื่อนแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้นะคะ เกมมืดมากค่ะ คุณรู้สึกยังไง ว้า ผีไหมเหรอ มันคือผีเหรอ วีเวกกูไม่อยู่แล้วอยู่คนเดียวเถอะมึงอะอยู่แต่มีเฮียอะไรล่ะกูไปแล้วทางตันอีกแล้วโอ้ยรำคาญ ว้า อุ๊ยว้ายผีติดบั๊กแรงมาก สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ กูไปละพูดก็พูดนะ มึงเปิดไฟเถอะอีเหี้ยมืดก็มืดใครจะไปมองเห็นล่ะ อีง้อมึงคิดว่าตากูดี เออ ต้องให้กูบ่นก่อนอีเวน จะมาทำ challenge นะคะ เชื่อลูกศรสีฟ้า โอเคบอกไปทางนี้นะคะ โอเคเราก็จะไปตามมันที่มันบอกเลย บอกเหี้ยอะไรล่ะอีสัตว์